จานแค่นี้มึงล้างไม่เสร็จอีกเหรอ รีบล้าง กับข้าวก็ยังไม่ทำ กูหิว
มึงว่ามันจริงปะที่มันไม่มีแม่
พี่ว่าจริง ขอบคุณนะลูก
แดกไหม
ไม่แดกข้าวเหรอ
ไม่อะไม่หิวอ่ะนั่นไงมึงมันมาละ
อ๋อ นี่เหรอ เฮ้ย มึงชื่อเนยใช่ปะ ทำไมกูไม่เคยเห็นหน้าแม่มึงเลยวะ แม่มึงไปไหนวะ หรือมึงเป็นลูกไม่มีแม่อะ
พวกมึงดูดิแม่งลูกไม่มีแม่ว่ะเฮ้ยลูกไม่มีแม่
เฮ้ยมึงจะไปไหน ยอมรับความจริงไม่ได้
มึงกลับมาทำไมตอนนี้ ทำไมมึงไม่ไปเรียน มึงหลบเรียนมาใช่ไหม กูส่งให้มึงไปเรียน ถ้ามึงไม่เรียน มึงก็ไปลาออก เนย มึงเป็นอะไรเนย หยุด มึงเป็นอะไร
พ่อไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งหนูต้องเจออะไรบ้างอะ หนูเหนื่อยแค่ไหนพ่อเคยรู้ไหม